ผ่านจุดที่จะเซลฟี่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปที่ทางประตูพระอุโบสถนะครับ นี่ลูกนิมิต ลูกเบลเลอร์เลยนะครับ ลูกใหญ่มาก มาแล้วมาแล้ว ดูนะครับ ดูชาวพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่ไปทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดทุ่งจับยวนในคืนนี้นะครับ เยอะมาก เยอะจริงๆนะครับ เยอะจริงๆ ยอมรับว่าเยอะมากเลย เยอะกว่า เยอะกว่าวัดที่แล้วที่ไปนะครับ วัดแรกที่ผมไปไม่เยอะเท่านี้เลย โอ้โห ดูนะครับ ดูนะครับ ต้องต่อคิว เข้าแถว ดูนะครับ การทำบุญยังต้องจัดคิวจัดอันดับเลยดูสิครับ ดูสิ ไปแทรกไม่ได้นะครับ เพราะคนเยอะมากเลยดูสิครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราได้ธูปเทียนทองมาแล้วก็มาจุดนี้นะครับ เพื่อจะเอาดอกไม้ไปวางไว้กับจุดที่ทางวัดเขาจัดสำหรับวางดอกไม้ไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปวาง นี่ยังเข้าไม่ถึงเลยนะครับ ดูสิโอ้โห คนเยอะมาก อ่ะ ผ่านจุดนี้ไป ผ่านจุดนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อืม ต้องบอกก่อนนะครับว่าสาเหตุที่ผมไม่เอาเสียงธรรมชาติ เพราะว่ามันมีเสียงดนตรีเสียงระนาดนะครับ ซึ่งผมเคยเอาลงเสียงระนาดเอาลง YouTube ปรากฏว่ามีลิขสิทธิ์นะครับ โดนเต็มๆเลย ผมเลยต้องรีบถอนออกเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวช่องก็จะถูกยุบหาว่าไปก๊อปปี้ของลิขสิทธิ์เข้ามาลงนะครับ เลยเอาเสียงของผมเองอาจจะไม่เพราะเหมือนนักพูดทั่วๆไปนะครับ แต่พูดจากใจจริงพูดจากความรู้สึกที่ไปมาวันนี้นะครับอ่ะมาถึงตรงจุดที่จะต้องอ้าวนะครับท่องนะโมก่อนแล้วก็ท่องคาถานะครับ แล้วก็เอาดอกไม้ไปวางจุดที่ทางวัดทางคณะกรรมการจัดไว้ให้นะครับ หลังจากนั้นก็ปักธูปนะครับ นี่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 ยังท่องคาถาอยู่นะช่วงนี้ท่องคาถาอยู่นะครับ ก็ได้แค่บทเดียว เพราะว่าอาจจะหลายบทก็ไม่ได้คนเยอะมากเลยเลยเลยขอแค่บทเดียวนั่นแหละ ขอแค่รอบเดียวนะครับ เอารอบเดียวพอปุ๊บเสร็จแล้ววางเสร็จ พอวางเสร็จก็ เอาดอกไม้วางเอาธูปปักอ้าวแล้วก็เดินนะครับเดินแล้วค่อยๆเดินค่อยๆไหลไปเรื่อยๆคนนี่น่าจะหลักหมื่นนะครับผมว่าหลักหมื่นไม่อยู่ นี่มองหาแม่หมูกับน้องเฟสอ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วอ่า แม่หมูก็กำลังเบียดเข้ามาน้องเฟสก็ ไหนน้องเฟสอยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่ตรงนั้นนะครับนี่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 อ้าว ก็พาน้องก็ไปทำบุญนะครับ เกิดชาติหน้าก็ขอให้เขาสมบูรณ์ แบบยิ่งกว่านี้นะครับอันนี้เขาน้องเข้ามาก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ถือว่าเราพาน้องเขาไปทำบุญนะครับ อยากให้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ สงสารเขานะครับอ้าว มีอะไรก็ว่ากันไปอ้าว มาแล้ว ไหนล่ะไปไหนล่ะ อ๋อเอาเอาเอา เอานี่เสียโต้งเสียโต้งเสียโต้ง อันนี้แม่หมูเอาแม่หมูไปไหนเอ่ย อันนี้แม่หมูเอา มาทางนี้แล้วครับ เลยไปเรื่อยๆ
อ้าวมองหา
เอาผ่านจุดนี้ไปอีกนะครับ
จุด
ต่อไปก็คือปิดทององค์ องค์พระ ตรงนี้แล้วนะครับ องค์พระตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ไป ปิดทอง นะครับ ปิดทององค์พระตรงนี้เสร็จ นี่ครับ ตรงไหนเอ่ยไป น่าจะไป ปิดทอง อันนี้ อ๋อ นี่ปักโพเงินโพทองนะครับแต่แต่ แต่ไม่ไหวต้องปักแค่ โพเงินรวมเป็นโพทองสองอันเลยนะครับเพราะว่า คนเยอะมาก ปัก เดินข้ามไปข้ามมาคงไม่สะดวกแน่นอนเลย ปักแล้วก็เดินเข้าข้างในเลยนะครับ เดี๋ยวมองหาน้องเฟสแป๊บ ไม่เจออยู่ไหนไม่รู้ทีนี้ ดูสิครับ ดูชาวพุทธครับ ชาวพุทธศาสนิกชนที่ไปร่วมทำบุญในค่ำคืนนี้นะครับมีจำนวนมากจริงๆนี่นี่นี่น้องเฟสกับแม่หมูนะครับ มากมายเลย โอ้โห รู้สึก มีความรู้สึกว่าวันนี้อิ่มบุญมากนะครับ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ จะได้บุญได้กุศลกันทุกคนนะครับ อือหือดูสิครับ เยอะมาก เยอะจริงๆ นี่ครับ พระอุโบสถนะครับ ที่เราจะต้องเข้าไปปิดทอง ให้ดูสิครับ ดูครับ มากมายจริงๆครับ ชาวพุทธศาสนิกชนที่มาวันนี้นะครับ มาจากทุกอำเภอทุกจังหวัด น่าจะมาหลายจังหวัดเลยนะครับ เพราะว่า เยอะจริงๆ ผมเห็นแล้วผมชื่นใจเลยนะครับ อืม ความศรัทธาที่ แรงกล้าของชาวพุทธทั้งหลายที่มาร่วมกันนะครับ มาร่วมกันทำบุญวันนี้ แม้แต่ตัวผมเองก็รู้สึกดีใจนะครับ มีโอกาสได้ มาทำบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิตวัด ทุ่งจับญวน ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น เป็นโชคดีเป็นความโชคดีนะครับ แล้วก็เป็นบุญของ ของผมเองแล้วก็ของครอบครัวนะครับ ครับยังไงที่ใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็ ขอให้บุญกุศลจงบังเกิดแก่ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ก็เปรียบเสมือนได้ทำบุญปิดทองด้วยกันนั่นแหละครับ นะครับ ตอนนี้เดินเข้ามาในพระอุโบสถแล้วนะครับ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว